เอาละครับยังแดงอย่างต่อเนื่องนะครับเรื่องของค่าฝุ่นละออง
อืม
PM 2.5 กรุงเทพมหานครครับก็ตามแนวโน้มที่มีการประกาศเตือนออกมาก่อนหน้านี้
ค่ะ ใช่
เมื่อวานนี้ก็แดงไปแล้ววันนี้ก็แดงอีกนะแต่ว่า
โอ้โฮขับรถออกจากบ้านนะคุณผู้ชม ตึกเนี่ยแบบ
ไม่เห็นเนอะ
เราไม่เห็นยอดตึกอะจริงๆเมื่อเช้านี้อารมณ์นี้เลยนัดเห็นไหมอืม
ไม่เห็น ใช่ คือเข้าใจว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนในช่วง 2-3 ปีก่อนหน้าเนี่ยอาจจะโอ๊ยอากาศกรุงเทพดีจังเย็นๆแล้วมีหมอก
ค่ะเนี่ย ค่ะ ค่ะ
ยุคนี้มันไม่ใช่แล้วนะ
โอ้ไอ้แบบถ้าเกิดอากาศเย็นแล้วกลัวตามมาเลยว่า PM 2.5 ตามมาแน่นอนค่ะ
อากาศมันปิดเหมือนลักษณะเป็นโคมครอบเอาไว้อะครับฝุ่นมันก็เลยไม่ไปไหน
ฝาชีใช่ไหม ความกดอากาศมันก็แบบคือค่อนข้างที่จะไม่สามารถที่จะระบายได้พูดถึงเรื่องของการเผาในกรุงเทพมหานครเนี่ยก็ถามว่าเมื่อวานเนี่ยผู้ว่าชัชชาติบอกพอมีแต่ว่าแรงเผาเนี่ยที่มันมาจากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยมันสูงเหมือนกันนะคุณ
มันเป็นปัจจัยด้วยสำคัญเลยนะครับเพราะเราจะไปห้ามเขาก็ไม่ได้ไง
ค่ะ เออ
ในพื้นที่ของเขาถูกไหมครับแต่ว่าลมที่มันพัดมาเนี่ยเราก็ห้ามลมไม่ได้เหมือนกันมันก็พัดเข้ามาแล้วมันก็ค้างอยู่แบบนั้นอย่างวันนี้ครับค่าฝุ่น
ค่ะ เออ
PM 2.5 สูงที่สุดอยู่ในพื้นที่เขตหนองแขมนะครับ
ค่ะ
146.5 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรซึ่งทาง สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศหรือว่าจิสด้ากระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมเขาเกาะติดสถานการณ์อย่างต่อเนื่องนะครับมีข้อมูลจากดาวเทียมรายชั่วโมงผู้ชมเช็คได้ในแอปพลิเคชันเช็คฝุ่นนะครับ
ค่ะ
ขณะที่ภาพรวมของประเทศ ค่าฝุ่น PM 2.5 ก็กระทบนะครับส่วนใหญ่ก็อยู่ในพื้นที่ภาคกลาง
อืม
เมื่อสักครู่นี้ขึ้นมานี่เขตของกรุงเทพมหานคร
ค่ะแดง
แดงเถือกเลยนะ
ใช่ เมื่อเช้าแอปเตือนเลยแดงค่ะแดงคุณเพ็ญพันธ์คะมันแดงแล้วค่ะ
ใช่ไหมครับ <laughs> คือแบบอันดับแรกช่วงนี้ตื่นมาเช็คโทรศัพท์ก่อน
ค่ะ
เปิดแอปเช็คฝุ่นก่อน
เออ
มันแดงก็ต้องป้องกันตัวเองไงครับขณะเดียวกันพื้นที่อื่นๆนะครับก็จะเป็นสีส้มสีส้มก็ไม่ได้ดีกว่าแดงนะครับก็คือมันก็เกือบอีกนิดนึงก็จะแดงแล้วก็กระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาค
ค่ะ
เช็คฝุ่นเนี่ยคาดการปริมาณฝุ่น PM 2.5 ในอีก3ชั่วโมงข้างหน้าก็พบว่าหลายพื้นที่ในกรุงเทพยังคงมีค่าฝุ่นในระดับสีแดงส่วนภาพรวมก็ยังอยู่ในระดับสีส้มนะครับกรุงเทพปริมณฑลภาคกลางแล้วก็ภาคอีสานด้วย
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้บางนาที่ทำงานอันเป็นที่รักของเรานะคะอยู่ที่84ก็แดงเหมือนกันนะคะโอ้ยนะใช้ชีวิตกันด้วยความระมัดระวังนะคะก็ใครที่เป็นโรคทางเดินหายใจอะไรเงี้ยแนะนำเลยว่า หน้ากาก N95 นี่ต้องไปหาแล้วนะใส่เอาไว้หน่อยเพราะว่าป้องกันการแสบจมูกแล้วก็ระบบทางเดินหายใจด้วยนะคะแต่ว่าเรื่องนี้เองเนี่ยถามรัฐบาลเขาตระหนักไหมเขารู้ไหมเขารู้ค่ะทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคุณสมศักดิ์เทพสุทินก็บอกว่าเนี่ยค่ะวันนี้จะเสนอต่อที่ประชุมครม.หามาตรการป้องกัน PM 2.5 หน่อยแล้วก็ จะเสนอต่อที่ประชุมครม.ให้สัปดาห์ต่อไปก็คือวันที่ 28 มกราคมเนี่ยนะคะ work from home กันดีกว่าทำงานที่บ้านทั่วประเทศกันไปเลยไม่เฉพาะพื้นที่กรุงเทพมหานครเท่านั้นเพื่อที่จะให้หน่วยงานต่างๆเนี่ยมีหลักพิงที่ให้หน่วยงานรัฐสามารถตัดสินใจได้ว่าทำงานที่บ้านได้ไหมเอายึดหลักข้อเท็จจริงค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาหน่วยงานต่างๆเนี่ยเขาไม่กล้าตัดสินใจเชื่อว่าถ้ารัฐทำเป็นตัวอย่างเอกชนก็จะปฏิบัติตามมานะคะคุณสมศักดิ์บอกแบบนั้นคือจริงๆแล้วเนี่ยคุณสมศักดิ์เองเขามีการ ประชุมไปแล้วนะคะเพื่อที่จะแบบเอ๊ะทำยังไงดีหาทางออกกันไหมแล้วก็มาเสนอต่อที่ประชุมครม.นี่แหละค่ะก็ถ้าเกิดว่าภาครัฐทำเป็นตัวอย่างแล้วเอกชนก็น่าจะนะเพราะว่าเหมือนกับเนี่ยรัฐเขาก็ยังหยุดเลยเพราะว่าภาครัฐเนี่ยเป็นหน่วยงานหลักด้วยจากข้อมูลของมหาวิทยาลัยชิคาโกประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยถ้าเกิดว่าค่าฝุ่น PM 2.5 เพิ่มขึ้นจาก 37.5 ไมโครกรัมแล้วก็เพิ่มขึ้นอีก 10 ไมโครกรัมเป็นระยะเวลานานจะทำให้คนมีอายุสั้นลงปีเศษๆหรือว่า
อื้อฮือ
1.03 ปีเชื่อว่าสถานการณ์ปีนี้จะยังคงรุนแรงฝากให้ประชาชนสวมใส่หน้ากากอนามัย N95 ป้องกันฝุ่นควบคู่กันไปด้วย
แล้วคนป่วยเยอะมากจริงๆอะครับคุณผู้ชมคนที่ใช้
ใช่ค่ะ
ระบบขนส่งสาธารณะเนี่ยอันเนี้ยน่าห่วงอย่างเราๆอย่างเงี้ยครับขับรถปกติใช่ไหมยังอยู่ในพื้นที่ของตัวเองไม่ได้เดินถนนน่ะ
ค่ะ
มันก็ยังแบบไม่ได้รับฝุ่นมากแต่ว่าไม่ใช่ไม่รับนะ
ค่ะรับ
ก็ยังโดนอยู่
อันนี้ยอมรับเลยคุณนัทเพราะว่าดิฉันเองก็เป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องปอดอยู่เหมือนกันขณะเราขับรถอยู่เนี่ยเรายังรู้สึกได้เลยว่าอากาศข้างนอกมันไม่สะอาดจริงๆมันก็แสบคอมานะไม่ใช่ว่ามันเข้ามาไม่ได้นะ
เออ อืม มันต้องเปลี่ยนไส้กรอง
อันนี้เปลี่ยนอันนี้เปลี่ยน
ไส้กรอง
<laughs> คือทุกอย่างเปลี่ยนแล้ว
ไม่ผมจะบอกว่าไส้กรองที่ต้องเป็น N95 ไง
อ๋อหมายถึงว่าไส้กรองของรถ
คือนอกเหนือจาก ใช่มีขายอยู่คุณผู้ชมลองไปถามหาดูเนี่ยนะครับก็ลองเปลี่ยนดูก็อาจจะช่วยได้ใช่ไหมอย่างถ้าเกิดใครประสบปัญหาอย่างพี่หน่อยอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนผมขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะ
ค่ะ มีปัญหาเรื่องปอด
หนักเลยไม่ใส่หน้ากากอนามัยกลับมาป่วยครับ
นั่นแหละนะคะเนี่ยก็รู้สึกแบบแสบคอแสบตาแสบจมูก
อืม ใช่